สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ตาลน่ะมีขนมญี่ปุ่นอะไรมาทำทานกันนะคะ วันนี้เป็นเครื่องดื่มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นเครื่องดื่มอะไร และก็รสชาติ แล้วก็วิธีการทำเนี่ยทำยังไงนะคะ เป็นขนมญี่ปุ่นที่เราทำเองนะคะ แล้วก็ทานได้เป็นของเล่นที่ทานได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าเป็นอะไรเอ่ย นี่นะคะก็คือขนมญี่ปุ่นที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะ เครื่องดื่มเนรุนะคะ พี่ตาล ศึกษาจากด้านหลังซองนะคะ เราต้องใช้น้ำนะคะถึง3แก้ว อัตราส่วนที่ต่างกันนะคะ มาแกะดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่าในซองนี้จะได้ผง3ซองนะคะ อย่างที่พี่ตาลว่าหรือเปล่า3ซองนะคะ3สี นี่เลย ซองสีฟ้าคือซองที่1นะ อันนี้ที่2อันนี้ก็คือซองที่3ที่เราจะ ผสมเครื่องดื่มนะคะ เราก็ตัดซองนี้ใส่ลงไปก่อนเลย ซองนี้จะได้น้ำสีออกม่วงๆนะคะ เราก็พักอันนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็มาทำอีกอันนึงก็คือสีเหลืองอันนี้เลย ซองต่อมานะ เราใช้น้ำประมาณ20มิลลิลิตรนะ นี่นะคะพี่ตาลก็ตวงน้ำมาแล้ว20มิลนะ เดี๋ยวเรามาใส่ลงไปเลย ซองนี้จะได้ผงสีออกเหลืองๆเนาะ คนให้ละลายก่อนนะ อันนี้ยังละลายไม่หมดเลยพี่ตาลยังคนไม่ละเอียดน้ำเองไม่ทั่วเลยนะ ยัง เหลืออีกซองสุดท้ายสีเขียวนะ เดี๋ยวเราค่อยทำ เขาว่าให้คนสองอันเนี้ยให้มันละลายแล้วก็เอามาเทใส่กันนะ คนจนละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทอันนี้เลยลงไปในแก้วนี้นะ เขาบอกว่าให้เทซองที่1ลงไปในซองที่2ลงไปในซองที่1เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อุ๊ย อ๋อ น้ำมันเปลี่ยนสี แล้วมันก็มีฟองด้วยอ่ะ โอ้โหฟองแบบพวกโซดาแน่เลยอ่ะ
วันนี้น่าจะเป็น
กลิ่นนี่หอมมาก แล้วก็มาทำอันสุดท้ายเลยคือซองที่3ซองที่3ใช้น้ำประมาณ10นี่ซองสุดท้ายนะคะ ใช้น้ำประมาณ10มิลลิลิตรนะคะ ตัดแล้ว ใส่ลงไปเลย โอ้อันนี้มันจะเป็นออกแนวเหมือน เยลลี่หรือเปล่า ฉันก็คนนานแล้วนะเนี่ย อ้าว เทแล้วนะ พี่ตันจะเทลงไปในนี้ เอาซองที่3เทลงไป อุ๊ยอุ๊ย นี่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อ เทลงไปแล้ว มันเหมือนกับว่าอันนี้มันจะเป็น แข็งๆอ่ะมันจะลอยๆอยู่นะ ถ้าคนล่ะ มันจะเป็นยังไง หวานเจี๊ยบเลย นี่เขาให้คนหรือเปล่าเนี่ยพี่แตงก็ไม่รู้พี่แตงก็คนด่าเลย อันนี้เหมือนทำให้มันแข็งขึ้นแล้วก็ น้ำนี่มันก็จะแบบข้นขึ้นอ่ะ เป็นเหมือนตัวเยลลี่ข้างหน้า นี่นะ พี่แตงก็คนถ้าฟองมันนี่ไปหมดเลย <laughs> เขาต้องรอแป๊บหนึ่งหรือเปล่าอ่ะให้มันแบบลอยขึ้นมา นี่มันจะเริ่มลอยขึ้นมาละ ใช่ใช่ มันจะเป็นเหมือนเยลลี่แล้วอ่ะมันเริ่มแข็งแล้ว มันข้นขึ้นนะ นี่มันจะเป็นเหมือนแบบ เนี่ย ตัวที่3นี่มันจะทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นเยลลี่เลย ฮ่าฮ่าฮ่าดูดูดู
อันนี้ดูไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวเทใส่ในนี้
เป็นแบบ เหมือนอะไรพุดดิ้งเหรอ ออกแนวนั้นเลยนะ ตอนแรกมันจะเทลงไปนะเอาซองที่2เทใส่ซองที่1มันก็จะเปลี่ยนสีเนาะเป็นสีออกชมพูชมพูจากสีฟ้าอมม่วงนะพอเทสีเหลืองซองสีเหลืองลงไปซองที่2ก็กลายเป็นสีชมพูไปเลยนะแล้วพอใส่ซองสุดท้ายลงไปอ่ะจากเป็นน้ำอ่ะเป็น ใสๆก็กลายมาเป็นเหมือนของเหลวนะที่มีความหนาแน่นมากขึ้นดูดูดูกลายเป็นวุ้นเลยอ่ะ แสดงว่าไอตัวสุดท้ายนี่มันทำให้น้ำเป็นวุ้นนะมันจะน่าจะมีผงวุ้นผสม นี่ อร่อยดีนะ มันจะดุยดุยดุยอ่ะ <laughs> ดุยดุยยังไง นี่นี่นี่ เป็นเยลลี่เลย พี่ตาลว่าต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะ มันถึงจะอร่อย เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ทานดีกว่า ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะ นี่เลยเครื่องดื่ม ผงเนรุนะคะ ก็ทำออกมาแล้วได้ประมาณนี้นะ มันไม่เป็นชั้นแบบนี้ให้ เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนที่มันเดือดๆอ่ะ พี่ตาลไม่ได้เทซองที่3ลงไปเลยนะ จริงๆนะถ้าเทลงไปเลยอ่ะ มันน่าจะเกาะอยู่ข้างบนอ่ะ แต่พี่ตาลเทตอนมันเป็นน้ำแล้ว มันก็เลยรวมตัวกันเป็นวุ้นเลยแบบนี้ นี่ไง มันก็กลายเป็นวุ้นๆเหมือนในรูปนี้เลย ดุยๆอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็อร่อยดีนะ ก็สำเร็จออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ทานได้ หวานๆหอมๆสตรอเบอรี่เนาะ มันไม่สตรอเบอรี่มันออกเป็นแบบเหมือนองุ่นอะ โอเค ยังไงนะคะ คลิปนี้พี่แตนก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับขนมญี่ปุ่นเซตนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าพี่แตนทำอะไรเล่นอีกนะ นี่น้องๆลอง ไปเจอนะ ลองซื้อมาทำทานดูนะ ก็แปลกดีเนาะ ขนมญี่ปุ่นเขาก็มีอะไรแปลกๆมาให้เราเล่นเนาะ